รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับ วันนี้ ผม ขี่จักรยานครับ ชื่นชมบรรยากาศครับ พื้นที่กว่า 60 ไร่ครับ วันนี้ มีสาระสำคัญ ที่น่ารู้คืออย่างแรกคือเรื่องอาหารครับ มีความเชื่อว่าอาหารคือยาครับ ครับวันนี้ผมจะพาแฟนๆเนี่ยไปรับรู้เรื่องราวของ organic food ครับอาหารเพื่อสุขภาพครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ ชีวาเซงจูรี่และ The Castle ครับ พอพูดถึงชีวาเซงจูรี่เนี่ยจริงๆแล้วมีนัยยะที่ซับซ้อนนะครับ มีระบบนิเวศที่ซ้อนทับกัน อยู่หลายระบบครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณ 800-900 ยูนิตนะครับซึ่งขายหมดไปแล้วนะครับ เรามีชีวา ออร์แกนิก้าซึ่งเป็นสวนผักออร์แกนิกครับเราปลูกทุกอย่างเราทานได้ เราทานทุกอย่างเราปลูกได้ครับ เรามีชีวเวชนะครับเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชะลอวัยครับมีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยนะครับมีสเต็มเซลล์มีกัญชานะครับ มีศูนย์ rehab นะครับ มีสระว่ายน้ำมีซาวน่านะครับ ดังนั้น เรามีชีวโคซี่ครับซึ่งเป็น ร้านอาหาร slow food นะครับ You are what you eat ครับ การที่เราใฝ่ฝันที่จะมีอายุ ยืนยาว เฉลี่ยเป็น100 ปี ตามแนวคิดของ Blue Zone ครับ Blue Zone คือ 5 แห่งในโลกที่คนเฉลี่ยเกิน100 ปีนะครับที่ดรแดนบิเดอร์ท่านทำวิจัยไว้ครับ ก็มีที่ โลบาลันดาแคลิฟอร์เนียนะครับอิคาเรียที่กรีซนะครับ ที่แหลมนิโคยาคอสตาริกานะครับ ไซเนียอิตาลีแล้วก็ที่เอเชียคือที่โอกินาวาครับคนที่แถวนั้นเนี่ยมีอายุเฉลี่ยเกิน100 ปีโดยไม่ต้องไปหาหมอครับ ผมก็เริ่มศึกษางานวิจัยชิ้นนี้อย่างลึกๆนะครับปรากฏว่า keyword ที่สำคัญก็คืออาหารครับ อาหารคือ ทุกๆอย่างครับ you are what you eat เป็นยาครับ เพราะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับอาหารมากเลยนะครับ ครับก็มีเพื่อนผมซึ่งเป็นชาวอเมริกันครับ เป็นเจ้าของสายการบินในอเมริกามาจากโอคลาโฮมาครับ มาเยี่ยมชมโครงการนะครับ ผมชอบคุยกับประเภทเนี่ยครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แล้วนะเขารวยแล้วเขาเห็นโลกที่กว้างแล้วเนี่ยเขาจะมีมุมมองที่ พิเศษมากนะครับ แล้วเขาก็ จะให้คำแนะนำที่ยอดเยี่ยมกับผมนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยก็คือ ชีวาคันทรีซึ่งเป็น boutique hotel ครับ เป็นโรงแรมพิเศษครับสำหรับคนเป็นโรค NCD คือความดัน เบาหวาน หัวใจนะครับ มัน จุกตับหรือมันพอกตับนะฮะ fast track stress นะฮะ stress คือความเครียดนะครับ แล้วก็รวมถึงมะเร็งขั้นที่1ด้วยนะครับ เราต้องยอมรับครับว่าโลกปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกที่ บางครั้งก็ไม่น่าอยู่ครับ เรามีปัญหามากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง pollution มลพิษนะครับ PM 2.5 ซึ่งเป็น ปัญหาใหญ่มากครับแต่เรามักจะมองข้ามไปนะครับ อากาศเราหายใจเข้าไปครับ ดูอากาศที่นี่นะครับ ที่นี่โอโซนอันดับ 7ของโลกครับ อาหารดีอากาศดีเนี่ย อายุยืนแน่ๆอยู่แล้วครับ เรามีเรื่องโควิด -19 นะครับ ก็ได้กลายพันธุ์เป็นโอไมครอนนะครับ โอไมครอนนี่ก็ถือว่า เป็นการกลายพันธุ์ทำให้โควิด -19 เนี่ย มีความรุนแรงน้อยลงนะครับ แต่ผมเพิ่งไปคุยกับคุณหมออากพาธมาเมื่อ2วันก่อน เขาเรียก mutation การกลายพันธุ์นี่นะครับ อย่าไปหยุดนะครับเขายังกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าการกลายพันธุ์ต่อจากโอไมครอนเนี่ยก็คงไม่เป็นเดลต้าใหม่นะครับ ถ้าเป็นเดลต้าใหม่เนี่ยเราก็ต้องสู้กันใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ไม่มีใครทายได้ครับ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับ ของประเทศไทยของกรุงเทพของเมืองใหญ่นะครับ ซึ่ง น้ำท่วมซ้ำซากนะครับ รวมถึงการทรุดตัวของระดับดินนะครับ ปัญหาเรื่อง ความขัดแย้งทางความคิด ทางการเมืองครับ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ปัญหาเรื่องความเครียด เพราะฉะนั้นที่นี่ จริงๆแล้วคือสวรรค์บนดินนะครับ ดูลมดิฮะ ตอนนี้เราอยู่ช่วงหน้าร้อนนะครับ อากาศยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ผม มาอยู่ที่นี่ประมาณ3 ปีครึ่งครับ เมื่อก่อนก็ไปไปมาจากกรุงเทพเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้ ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ของผมอยู่นี่ครับ ผม หลงไหลสิ่งที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สาระรู้ของเราคือเรื่องอาหารนะครับ ครับอาหารเป็นสิ่งที่ ชีวา Sanctuary และ The Castle เนี่ยให้ความสำคัญเป็นที่สุดครับ ผม ตอนช่วงที่ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะครับ ผมเคยเป็นผู้ช่วยเชฟนะครับ อาหารเนี่ย ถ้าเราเข้าสู่อาหารสุขภาพ slow food หรือ plant based นะครับ ปัญหาทุกอย่างจะลดไปครึ่งเลยครับ ได้ทานอาหารดีๆ อากาศดีๆ ออกกำลังกายครับ ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์พูนพร้อมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สาระน่ารู้วันนี้ก็คือ ผมจะพาแฟนๆเนี่ย ไปเยี่ยมชม การทำอาหารครับ ซึ่งเราเชิญเชฟนะครับ มาสาธิต ให้แม่ครัวที่ทำอาหาร slow food นะครับ รวมถึง ผมไปเยี่ยมไอดอลของผมครับ คือคุณหมอสันใจยอดศิลป์ครับ ที่ท่านให้ความสำคัญกับอาหารมากครับ ไปชมครัวของท่านเป็นยังไงครับ ครับไปติดตามครับว่าอาหารสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็อาหารเนี่ย จะเข้ามามีส่วนช่วยให้คนในชุมชนนี้ครับ มีชีวิตยืนยาวเป็นร้อยปีได้ไงครับ น่าสนใจครับ การจะมีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีครับสู้กับโควิด -19 ได้สู้กับ มลพิษนะครับสู้กับ PM 2.5 ที่นี่ทั้งกายะสปายะคือร่างกายที่ แข็งแรงและจิตตสปายะสมบูรณ์ครับ ระบบนิเวศที่ 5 ที่นี่ทำงานร่วมกันครับมีทั้งชีวาแซงจูรี่ที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับมีทั้งสวนผักออร์แกนิกนะครับ9ไร่นะครับเรา แม้แต่ข้าวเราก็ปลูกเองที่นี่ครับเราปลูกข้าวเองเราเลี้ยงไก่เองนะครับเราเลี้ยงแกะเลี้ยงม้านะครับเรามีอาหารปลอดสารนะครับที่นี่ทำ โยเกิร์ตเองทำมอสซาเรลลาชีสเองครับทำที่นี่ครับ เรา celebrate เราเฉลิมฉลองการมีชีวิตยืนยาวนะครับ บางครั้งผมก็เชิญเชฟ หลายๆท่านมาที่นี่ครับวันนี้ครับภูมิใจอย่างยิ่งเลยเรามีเชฟครับเชฟซึ่งทำอาหาร slow food นะครับอาหาร เพื่อสุขภาพนะเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆเนี่ยฮะ ไปดูกระบวนการปรุงอาหารที่ถูกต้องนะครับ อยู่ดีแล้ว ต้องกินดีด้วยครับไปดูครับ ข้างบนเป็นทางขึ้นนะครับเป็นที่ของจิตตสปายะ เช่น การเล่นโยคะ วิปัสสนาเดินจงกรมครับข้างหน้าผมนี่ก็เป็นต้นสาระที่ผม รักมากเลยนะครับ ที่ห้องครัวที่เชเวตที่นี่เป็น slow food นะครับแล้วก็เป็นที่ที่เรา เก็บ ผัก นะฮะไข่ นะครับปลาข้าวนะครับจากสวนผักออร์แกนิกของเรานะฮะชีวาออร์แกนิก้ามาที่นี่ครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับเชฟวิทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เชฟวิสเปอร์นะครับวิสเปอร์อันนี้คือผักนะฮะ
เป็นผักออร์แกนิกที่มาจากสวนนะคะอาจารย์
จากสวนเลยนะครับเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เช้าๆคนสวนที่เนี่ยจะเก็บเอามาให้พวกเราทานใช่ค่ะสด
ผักสดไหมฮะ
มีหลายสายพันธุ์ค่ะ
โอ้
ไม่ว่าจะเป็น Red Oak Green Oak เป็น
วันนี้เชฟ วิสเปอร์จะทำอะไรครับ
วันนี้
ที่เป็น
ทำ
signature
signature เลยก็คือแกงกะหรี่ไก่ทอดนะคะ
ว้าว
จะเป็นทางของแกงกะหรี่ญี่ปุ่น แต่จะมีกลิ่นอายแบบอินเดียและไทยเข้าไปผสมอยู่ด้วย
เป็นฟิวชั่น
ก็กึ่งค่ะ แต่ว่าทานกับข้าวไทยอร่อยค่ะ
ว้าวนี่เนี่ย
อันนี้ดอกอันนี้เอาไว้ทำ
อาจารย์
ดอกอัญชันเอาไว้ทำกับสลัดค่ะ
ทานได้เลย
ทานได้ค่ะเช
อาจารย์ก็เก็บอยู่แถวนี้นะครับ
ฟรับประกันค่ะ
ทานได้นะครับ
ค่ะ
อาหารนี้ดีต่อสุขภาพยังไงฮะ
ส่วนใหญ่แล้วอย่างพวกสลัดอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันหนึ่งเกิดจากการที่เราใช้ผักดินไม่ใช่ผัก เป็นออร์แกนิกที่ปลูกด้วยดิน
จากดินใช่ครับ
ระยะเวลาของการปลูกมันอาจจะนาน แต่ว่าการสะสมวิตามินในผักมันจะสูงกว่าผักที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิก แล้วก็อายุของผักจะยืนกว่าในการจัดเก็บ
แต่หลายคนนักโภชนาการหลายคนก็บอกแนะนำให้
ให้ทานผักที่ปลูกมาจากดินค่ะใช่
จากดินนะครับแต่เป็นดินที่เป็น
รสชาติดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ที่ไม่มีที่นี่เราใช้ว่าเกือบ2 ปีนะเชฟ
ใช่ค่ะ
ชีวออร์แกนิก้าเนี่ย ซึ่งผมล้มลุกคลุกคลานมากับ คนสวนซึ่งคนสวนเป็นสถาปนิกเนี่ยจะชอบปลูกชอบทำสวน
ผักที่นี่ที่วิบชอบมากเลยนะคะคือหนึ่งสังเกตจากฟอร์มใบแล้วก็ลำต้นเขาอะนะคะ
อืมอืม อืม อืมอืม
คือฟอร์มใบเขาเนี่ยเขาจะไม่สวยเต็มร้อย บางจุดอาจจะมีการที่ว่าแมลงแทะไปบ้างแต่อันนี้คือเรื่องปกติของผักค่ะ
อืม อืมอืมอืม แบ่งกันรับประทาน
ใช่
ฮะ
สองฟอร์มต้นเนี่ย
ฮะ
ต้นเขาจะไม่ใหญ่
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยบอกได้เลยว่าเขาไม่โดนปุ๋ยเคมีแน่
ผมได้ให้โจทย์เชฟ ทำทุกอย่าง ที่เรามีครับนี่ก็โยเกิร์ตนี่เชฟรู้ไหมเราทำเองนะเนี่ย
ใช่
เรารีดนมวัวตั้งแต่ตี 4นะทำมอสซาเรลล่าชีสนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมจะ ขออนุญาตให้เชฟเอาโยเกิร์ตของเราเนี่ย ทำอาหารผมทานตัวนี้มีอะไรบ้างครับที่
วันนี้นะคะตัวโยเกิร์ตตัวนี้จะทำเป็น สลัด dressing นะคะที่เอาไปเข้ากับ
อืม
น้ำบีทแล้วก็เสาวรสแล้วก็สมุนไพรมาเติมรสชาติของความสดชื่นเข้าไปค่ะ
อืม แล้วนอกจาก
แล้ว
สลัดมีอะไรอีกฮะที่
นอกจากสลัดที่ว่าใช้โยเกิร์ตอันนี้นะคะก็จะเป็นพวกเมนูอาหารเช้าที่จะเอาเข้าไปกับซีเรียลทั้งหลาย
อืม อืม อืม
ที่เป็นลักษณะของ พวก whole grain ที่มีผลไม้แห้งนะคะ
อืม ครับอืม
แล้วก็ตัวชีสที่อาจารย์ทำ
อืม
ทางรีสอร์ทผลิตกันขึ้นมา
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไปเข้ากับเมนูที่มันเป็นเมนูพวกพาสต้าหรือสลัดหรืออาจจะเป็นสเต็ก
อืมอืมอืม ร่ำลือกันว่าเชฟวิสเปอร์ซึ่งเป็น สุดยอดเชฟเนี่ยทำอาหารอร่อยมากวันนี้ผมขออนุญาต ชิมฝีมือเชฟหน่อยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ เชิญไปข้างหน้าเลยค่ะ
ตอนนี้พาสต้าน่ากินมากเลยครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ต้มแบบทางอิตาเลียนนะคะ คือเราไม่ได้ต้ม
อืม
ให้มันนิ่ม เราจะ
ขออนุญาตนะฮะ
ต้มเป็น al dente เอาไว้
อืม แต่พาสต้าเนี่ย ผมมีเพื่อนอิตาลีหลายคน วิธีลวกเส้นเนี่ย ต้องขนาดนี้กำลังดี ไม่เละไปบางทีคนไทยลวกเส้นเละเลยนะ
เละค่ะ
อืมอร่อยมากเนี่ยครับ
อันนี้เป็นเมนู ที่วิป create ขึ้นมา เพื่อที่นี่นะคะ จะเป็นทางผสมระหว่างสเปนกับอังกฤษ
สเปนอังกฤษ
ใช่ค่ะ คือในอังกฤษเขาจะมี pork chop
ใช่ฮะ
กับ apple sauce ซึ่งของทางสเปนเนี่ย
ใช่ อืม
เขาจะมีซอสที่มีกลิ่นอายของ ใบไทม์แล้วก็พวกสมุนไพร
อืม อืม อืม
เราเอาสมุนไพรมาหมักนะคะแล้วก็ให้มันรสชาติเข้าหาคนไทยด้วยที่ว่าชูความเผ็ดร้อนจากกระเทียมและพริกไทย
อืม อืม แล้วนี่น่ากินแค่เนี้ย
อันนี้เป็นแซนด์วิชค่ะ เป็นคัตสึแซนด์วิชที่ใช้ผักจากฟาร์มของเราเนี่ยแหละค่ะฟาร์มผักของเราซอสมะเขือเทศหรืออย่างอื่นไป
อ่า แต่ผมสีสันนี่รุนแรงมากเลย เร้ามากเลยนะฮะน้ำสลัดของเชฟ
จานนี้ ถ้าว่าที่เราจะใช้ดอกไม้ตามฤดูกาลของที่นี่นะคะ
ก็น้ำทำไมน้ำสลัดมีสีสัน
น้ำสลัดนี่เราจะให้เลือกนะคะแล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะคะ
น่ากินมากเลยอะ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมมีความสุขเป็นอย่างยิ่งเลยกับ อาหารเลิศรสของเชฟวิสเปอร์ครับ ผมเป็นคนที่ติดกาแฟครับผมก็ต้องทานกาแฟนะครับ ตรงนี้ เป็นศาลาทำกาแฟครับแต่ข้างหน้าผมนี่เป็นเตาพิซซ่านะครับ เป็นพิซซ่า real flame คือทำจาก เตาถ่านจริงๆครับ ที่นี่กาแฟผมมีสูตรพิเศษครับเป็นกาแฟผสมโยเกิร์ตนะครับ เดี๋ยวขอ ลาเต้โยเกิร์ตนะจ๊ะ
อีกหนึ่งความสำเร็จของชีวากรุ๊ปกับโครงการ The Castle Mountain View คอนโดหรูที่เขาใหญ่ สไตล์ปราสาทอังกฤษ ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศอันแสนบริสุทธิ์ที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา โอโซนอันดับ 7 ของโลก มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์อาทิ Organic Zone Aesthetic Sanctuary คลินิกความสวยความงาม Boutique Hotel Pub Bar and Restaurant Sport Club สระว่ายน้ำ โทรจองด่วนวันนี้ รับสิทธิพิเศษ ใช้คลับเฮาส์ของชีวาแซงจูรี่ฟรี 5 ปี จากราคาปกติ 1.4 ล้าน เหลือราคาเริ่มต้นที่ 699,000 บาทเท่านั้น มีพื้นที่ห้องหลากหลายขนาดให้ท่านเลือก โทรเลยที่ 081 421 8323 090 107 7992 The Castle คอนโดแห่งความสุข สนุกสุขสันต์หรรษา สไตล์ปราสาทอังกฤษ เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยว2ชั้นขนาด 50 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า 160 ตารางเมตร จอดรถได้ 3 คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี 5 ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา 4,500,000 บาท เหลือเพียง 3,900,000 บาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ 081 421 8323 090 107 7992 ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก